สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ ของฝากจากออสเตรเลียนะคะเพื่อนๆ โอ้โห เดินทางไกล FC ส่งส่งครีมมาให้ยายต๊ะใช้ ว้ายยายต๊ะจะสวยแล้วเพื่อนๆ มาดูกัน ครีมไม่ได้โฆษณาเด้อไม่ได้ขายเด้อคนที่เขาส่งมาให้ก็ไม่ได้ขายนะคะ อยากให้ยายสวย <laughs> อยากให้ยายสวย อันนี้หน้าสดๆเลยเด้อเพื่อนๆ แต่กล้องกล้องช่วย <laughs> หน้าหน้าสดก็สวยได้ <laughs> โอ้โห ดูดิเขาแพ็คอย่างโอ้โหยายตาน่ะไม่รู้เรื่องอะไรฉีกไป แพ็คอย่างดี อะไรไข่มุกหรือว่าอะไร เวลาทา เวลาทา ให้ถูๆให้ไข่มุกมันละลายให้หมด เออบอกว่าว่าเดี๋ยวดูก่อนเพื่อนๆครีมอะไรก็ไม่รู้ ใช้ดีใช้ เขาบอกว่าใช้ดี ถึงส่งมาให้ยายต๊ะใช้ดูยายต๊ะจะสวยก็คราวนี้แหละสองขวดนี้ ปีหนึ่งจะใช้หมดเปล่าใหญ่อะไรก็ไม่รู้นะเพื่อนๆ นี่ ว้าย เดี๋ยวไปล้างหน้าทาก่อนเด้อเขาทำยังไงเขาเปิดยังไงเขาบอกทาแล้วก็ถูถูถูให้ไข่มุกมันละจนละลายหมดเช้าเย็นนะคะ นี่ โอ้โหสองปีได้เนี่ยแหละใช้ ตั้งเยอะเนาะนี่ไม่ใช่น้อยๆเด้อหนึ่งพันหนึ่งพันมิลลิลิตร โอ้หนึ่งร้อยไม่ใช่หนึ่งพัน <laughs> เอ้ยเพื่อนๆจะสวยก็คราวนี้แหละเอ้ยขอบคุณนะคะ พี่แต่จากออสเตรเลียนี่ เดี๋ยวมาดูกันนะ <laughs> จะพยายามใช้ทุกวันเพื่อนๆเขาบอกว่าเช้าเย็นทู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 ให้ให้ไข่มุกมันละลายว้าสวยสวยสวย